เอาละทุกคนลองหลับตาแล้วนึกภาพตามนะ เรากำลังเดินอยู่กลางถนนที่รถติดมากๆ แล้วรถคันข้างๆ บีบแตรใส่เราดังสนั่นหวั่นไหว จังหวะที่ตกใจนั่นแหละ หัวใจเราเต้นระรัวเลยใช่ไหม นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ ความดันเลือดมันพุ่งขึ้นพรวดพราดเลย ว่าแต่มันคืออะไรกันแน่ ไอ้เจ้าความดันโลหิตเนี่ย เอาง่ายๆเลยนะ มันก็เหมือนแรงดันของน้ำในสายยางที่เราฉีดน้ำรดต้นไม้นั่นแหละครับ น้ำมันจะไหลไปทั่วทุกซอกทุกมุมของสวนได้ ก็เพราะมีแรงดันใช่ไหมครับ ร่างกายเราก็เหมือนกันเลยครับ หัวใจเราเป็นเหมือนปั๊มน้ำที่คอยสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ของร่างกายผ่านเส้นเลือด ซึ่งก็เปรียบเสมือนสายยางนั่นเอง เจ้าแรงดันที่เกิดขึ้นตอนที่เลือดไหลไปตามเส้นเลือดนี่แหละครับ ที่เราเรียกกันว่าความดันโลหิต ทีนี้ความดันมันมี สอง ตัวใช่ไหมครับ ตัวบนกับตัวล่าง ไอ้ตัวบนเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรประหลอดอะไรแบบนั้น มันคือจังหวะที่หัวใจเราบีบตัวเต็มที่เพื่อสูบฉีดเลือดออกไป แรงดันตอนนั้นจะสูงสุด ส่วนตัวล่างคือจังหวะที่หัวใจเราคลายตัวเพื่อรับเลือดกลับเข้ามา แรงดันมันจะต่ำลงหน่อย ทีนี้ถ้าเลข สอง ตัวนี้มันสูงกว่าปกติมากๆ แบบ หนึ่งร้อยสี่สิบทับเก้าสิบ เป็นต้น นั่นแหละครับ สัญญาณเตือนภัย สาเหตุทำไมความดันถึงสูง หลายคนอาจจะคิดว่าก็แค่แก่แล้วก็เป็นเรื่องปกติ แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นครับ มันมีหลายปัจจัยมาก ๆ ที่เป็นเหมือนตัวร้ายที่แอบผลักความดันเราให้สูงขึ้นแบบไม่รู้ตัวเลยนะ เรื่องน้ำหนักเนี่ย อันนี้ตัวดีเลยครับ ลองคิดภาพตามนะ ถ้าเราอ้วนขึ้น เส้นเลือดเราก็ต้องขยายตัวเพื่อรองรับไขมันที่เพิ่มขึ้นทำให้หัวใจของเราต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ พอหัวใจทำงานหนักขึ้น แรงดันก็สูงขึ้นเป็นเงาตามตัว อาหารการกิน กินเค็ม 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 อันนี้แหละตัวการหลักครับ โซเดียมในเกลือมันทำให้ร่างกายเรากักเก็บน้ำไว้มากขึ้น ซึ่งก็ไปเพิ่มปริมาณเลือดในร่างกาย พอน้ำในท่อคือเส้นเลือดเนี่ยมันเยอะขึ้น แรงดันในท่อก็ต้องมากขึ้นตามไปด้วย เครียด อันนี้ก็เป็นอีกตัวที่น่ากลัวมากครับ เวลาที่เราเครียด ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนบางชนิดออกมาทำให้เส้นเลือดเราหดตัว ลองนึกถึงท่อฉีดน้ำที่โดนบีบให้แคบลงสิครับ น้ำมันจะพุ่งออกมาแรงกว่าเดิมใช่ไหมล่ะ นั่นแหละครับ ความดันสูง ไม่ขยับตัว ใครชอบนั่งแช่นอนแช่ทั้งวันบ้างยกมือขึ้น การที่เราไม่ค่อยขยับตัว มันทำให้ไขมันสะสมง่ายขึ้น น้ำหนักก็เพิ่มขึ้น แล้วร่างกายก็ไม่ค่อยเผาผลาญพลังงานด้วย สุดท้ายก็ไปเพิ่มความเสี่ยงเรื่องความดันโลหิตสูงอยู่ดี แล้วจะดูแลตัวเองยังไง โอเค ฟังดูเหมือนเรื่องน่ากลัว แต่จริง ๆ แล้วมันมีวิธีดูแลตัวเองแบบง่าย ๆ ที่ทำได้เลยครับ อ่ะ เรื่องแรก กินแบบฉลาด ไม่ต้องถึงขนาดงดเค็มไปเลยก็ได้ครับ แค่ลดลดลงบ้างก็พอ เช่น แทนที่จะใช้ซอสปรุงรสเยอะๆ ก็เปลี่ยนไปใช้เครื่องเทศ สมุนไพรหรือพริกไทยดำแทนก็ได้ครับอ้ออ่านฉลากโภชนาการก่อนซื้อของด้วยนะ กับอันที่สองออกกำลังกาย ไม่ต้องไปวิ่งมาราธอนครับ แค่เดินเร็วๆ วันละ สามสิบ นาทีก็โอเคแล้วครับ การออกกำลังกายช่วยให้หัวใจของเราแข็งแรงขึ้นทำให้สูบฉีดเลือดได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ยังช่วยเรื่องการจัดการน้ำหนักได้อีกด้วย อันที่ สาม นอนให้พอ อันนี้ง่ายที่สุดแล้วครับ นอนอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน เพราะการนอนหลับที่มีคุณภาพจะช่วยให้ร่างกายเราได้พักผ่อนและฟื้นตัวตัวเอง ทั้งร่างกายและจิตใจเลยครับ และข้อสุดท้ายจัดการความเครียด อันนี้สำคัญมากครับ ลองหาอะไรที่เราชอบทำดูครับ เช่น ดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม หรือคุยกับเพื่อนสนิทบ้างก็ได้ครับ อะไรก็ได้ที่ทำให้เราผ่อนคลายจากความเครียดได้บ้าง ก็ทำไปเถอะครับ อืม มันเหมือนกับเรากำลังดูแลบ้านของเรานั่นแหละครับ ถ้าเราไม่ดูแลท่อน้ำในบ้าน ปล่อยให้มันสกปรกและอุดตัน วันหนึ่งท่อก็อาจจะแตกหรือเลื่อได้ อืม ร่างกายเราก็เหมือนกันเลยครับ เอาล่ะ ก่อนจะจากกันไป อยากให้ทุกคนลองทำอะไรสนุกสนุกๆอย่างหนึ่งดูครับ ง่ายมากๆเลย แค่ลองยืนขึ้น แล้วเดินไปรอบห้องดูครับ เดินไปเลย เดินไปจนกว่าจะรู้สึกว่าตัวเราได้ขยับบ้าง แล้วหลังจากนั้นลองหาเวลาวันละนิดวันละหน่อยไปเดินเล่นนอกบ้านดูบ้างจะดีนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีของหัวใจและเส้นเลือดของเราเอง